เอาลงแต่ต้องกล้าเฮ็ดเลยก็บ่เป็นเลย จุ ตอนแล้วนั้นเป็นอย่างโอ้เต้นเต้นเลยนี่
แล้วเนี่ยสดๆนี่มันถักมันแล้วเนี่ยสดๆนี่เหรอ
เลยนี่ครับนี่ มันฮ้อนเลยนี่ ยังเต้นเต้นเลย
เออให้ถัก
อื
นี่คันนี่เขาเห็นเนี่ยเขาเนี่ยจุ่มเลยนี่ไอ้เนี่ยจุ่มนะจ๊ะเนาะ
ม โอ้หวานอะครบ อืม
เลย
เอา ลงเลย
นี่เนี่ยนี่มีเนี่ย
อืม เพียแท้ มีแต่ขี้บีบ่มีให้
หมดไปตลอด
เพื่อติดน่ะสุกแห้งพอดี
ดีปากข้อนะเฮ้ยดี
ขมจะขม
กินบ่เป็นดอก
จุ
พี่ผมมีป่ะ
อืมขม
นี่อะไร จุจุจุ
บ่ต้อง
ขมเป็ดตาย
บอกอะ
กะขมเป็ดตายกะ
ว่าจุป่ะเนี่ย
ใส่ขมซอยซอยที่ที่
ก้อยกับจุซอยกับจุแบ่งกัน
จุกันแต่จุกันนะ
อะไรจุนะจุ
จุน้ำก้อยน้ำแบ่ง
ก้อยน้ำเด้อ
จุจุอะไรเนี่ยจุเนี่ย
จุน้ำอะไรจุมา
เจียวเห็นแล้วว่าเจียวนะ
ปัน
เนี่ยกูเฮ็ดเจียวกันนะ
หาที่ผงอยู่พี่
แก้วแล้วมันบ่มีผีผง
อืม
เอา
พริกผงมี
นี่
นี่กล้วยนี่
มีตู้เย็นด้วยใส่ตู้เย็นไว้ในกรอบเลยนี่
ทั้งพี่กับงมซอกกับอึกกระทึกอยู่
ใส่กูก็กูพันใส่ก้อยเนี่ยกระบวน ดูกันเลย
มันยังก็อาณาย่างบ่น่ะ
ย่างย่างย่าง
โอ้มึงได้เจ้าหน้าที่
เออเทลงไว้หั่น
เอ๊ะ
เจ้าหน้าที่มัน
ในไลน์
อืม เห็นไหม
อ่าเฮ็ดเฮ็ดอ่ากินน้ำผ่ามาเนี่ยได้ก็แซ่บ
ใช่บ่สุด
อ่าที่โค้งมาใช้อย่างเดียวแล้วกัน
บ่าวผมเศร้าเฮ็ดก็ต้องสดเบิดกับนี่
บ่าวเจ้ามักก้อยจุ
ตามตามรถตามรถขึ้น
อืมบักพริกก็คั่วสดๆบักพริกก็ได้
ปลาใส่น้ำปลาใส่
เพียนี่ก็มันมีน้ำตาลใส่ด้วยกันไหมเพียนี่
พอน้ำปลาพอพอ
นี่อันเจียวนะ ใส่น้ำตาลแจ๊ะหน่อยหนึ่ง
ที่โค้ง
อืม
น้องก็เป็นฝรั่งไปเบิดเลย
เอาพี่น้องมานี่
บีแท้บ่หรือว่าอันบีบีขวดน้ำนี่
ก้อยเด้อครับก้อยเด้อบ่นี่
เจ้าบ่ได้ใส่น้ำปลาแต่เอ้ยใส่เที่ยแล้วนะ
บ่ บ่กบ
จุเออเออเพียมีแต่เพียได้นี่ครับ
โอ้
อืม
แซ่บฮะเอาน้ำปลาใส่เนี่ย
บียังบ่ได้เลย
บ่โอ้
มันสดๆเนื้อยังเต้นตับๆ
ใช่ใช่เออ
น้ำเกลือ
อยู่เลยครับ
อืม
ที่ใดบ้านมึงดู
พันกีบ
อืม
สามพันกีบ
นี่สาบัตกิบนี่นี่นี่ ตับดิ
ใส่กระเทียมแหน่นะครับ
เยอะนะ
เนื้อเจียวนวดบ่บาดมึงดู
ไป
เดี๋ยวเข้มมาดิ
เอาตัวนั้นหมอเอายาดองหมอ ตัวนี้เนาะ
กระเทียม สามพันกีบใส่
แม่ช่วยเขาให้นะ
โอ้ยไว้หลายไม่ให้กินเลย
ก้อยเด็กก้อยเด็ก
บ้า
ก้อยเด้อพี่น้อง
แม่ช่วยเขาให้นะ
เยอะ
อืม อืม
เจียว
โอ้ถึงมือขนาดเว้ย
เป็นตัวพี่น้องเอ้ย
ครับ
ชี้
สุดยอด
เจียว
สุดยอด
โอ้ยเขาเถอะเขาฮอดได้ดิ
กบกบ
ขาเข้ากับพี่น้อง
เก็บมาเลยเอาฮ้อนฮ้อน สิเก็บมาเลย
โอ้โห
เขาฮอดได้ดิ
หลายคนกินเลย
กบ
มามากินกันหลายๆคน
แกเขา
แบ่งแบ่งให้พวกไปยิ่งกันด้วยนะ
โอ้ยตดมัน
เออ
จะไปยิ่งกัน
อ๋อ
ไฟนะมาเนี่ยไฟนะจะต้องยับเข้ามาไหม
เออไป ขวดเนี่ย
อ๋อถึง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 
เออ เออต้องมือบูมยาวเรียบ
ก้อยก้อย
อืมอืม
ต้องเตะก็ไม่คู่พุ่น
เออ
เอาเอานี่
นี่อ่ะ
ปันเป็นไง
อาจารย์เป็นแซ่บอ่ะ
อืม
ผมเป็นสาย
ผมเกือบตายแบบเนี้ย
เมาซาน้ำหนึ่ง
พักดาววอย
ยิง ผู้หญิงบอกเขาตั้งเอาก้อยอ่ะใช่ผู้หญิงด้วย
เอ้ยก้อยเอาหน่อย
หืม
เอ้ยเขาเจ้ารักเลย
เขาตั้งเอาว่าเออผู้หญิงอ่ะ
เอองอม เฮ้ยเอา
บ่ายจะมองก่อนกินข้าว
ไปมาเอาไปบ่
เอาแต่ปันนะ
เอา
อย่าถามไหมล่ะ
ไอ้ยังไข่ยังบอกอยู่ ยังเห็นอยู่ว่า
เสีย
มาเลยมาเลย
ให้แต่ปันนะที มาตัว
ตะลักไอ้เว้ยตะลักมา
ลุงหลักลูกบ่ได้เลยโอ้ย
ตับตับตับหวาน
เนาะ
บ่ยิดเด้บ่ยิดเด้
อยู่แต่ข้างนอกคือกัน
นอกกันซาอยู่
กินมากิน
เรีย
ปัน
เรียหมู่บ้านห้าคน
ปัน
เมาเลย
แกข้าว
เออ
นี่มันยังบ่มีดีได้นี่นะ
กกมันเพียกกมันกกหัวเพีย
บีเขาบ่ทันได้เฮ็ดบีเขาเพิ่งบ่ทันได้ซอยแล้ว ถึงกว่าก็บ่ทันแล้วอยู่
เอาได้เว้ย
เนื้อก็ไปซื้อมาแบบเต้นๆเลยพี่น้อง
เอาไปกินไปเลยไปกิน
คั่วออกคักๆชีวิตมันไหม
มันไม่หามาไหมนะครับ
คุณให้อยู่ ช่วงผมบ่ให้
ผมเนาะ
ผมครับพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาไปเอาไปดิ
มันจุแซ่บกว่าก้อยนะ
พี่น้อง
โอ้หมดควันแล้วบัด
ก้อย
แก้วน่ะแซ่บอยู่มันหนักเพชร
ก้อย
อืม
ก้อยแล้วมาคุยแจ่วอีกพี่น้อง กินก้อยกับเพชรไว้คุยแจ่วอีก
บ่
อืม
เว้ย
บักพริกบักพริกบุญโพด
ไผเห็ดเป็ดเลยเจ้า
เยี่ยม
ผัดตักใส่หลาย
อืม
ไผไผใจมัน
ยกเอา
เจ้าไผใจมันเนี่ย
อืมหอนเลยเดี๋ยว เอากล้องกูฮะ
ใช่บ่
อืม
คนใหญ่ไหมอ่ะ
คอยลองไป
ค่อยค่อย
หอนมันหอนไปก่อน
ก้อยเดือบักกับเข่าฮ้อน
ตัวยังได้บ่
เห็นไหม
ว่าควายไรส่วนเหรอว่าหาเจ้า
เจ้า
กินหลายคน เป็นไง
สุดยอดครับ
บัวทองบัวดำเนี่ยสุดยอดก้อยเดือมันม่วนแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
เมาซาเอาตัด
แซ่บ
เมาเราจะเอาซัดตัดเลย
บ่ได้เลยไปคนละที่เว้ย ทำเบียร์หามาเบียร์ตาดี
โอ้โหมันของแก มันแห้ง เราประเทศว่า
ดีขึ้นกายเลยเจ้า
ดีแซ่บเลย
นี่บรรยากาศ
มา มา
บรรยากาศแบบว่าเอาให้ลุงนี้นะ
พูดบ่เอาเลยโอ้โหจะเอา
บอก อืมเพชร เพชรพี่น้อง
จ้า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 ดิ ไปเอามาใช่เอามา เพชรอะไร
เสือนางไห้
นี่เขาเสือห้างไผ่
นี่ถ้าพวกเขาว่าเสือห้องไห้
นี่พริกอยู่ไหน
อืม
ตั้งฉายาเสือห้องไห้กินเด้อ
คือพิษไม่ให้บะ คือพิษไม่ห้อนบะ
รสชาติเด้
ย่างมันมันพี่น้อง
มาใส่จานมา
ให้ผมควบคุณ
สุดยอดสุดยอด
อืม แซ่บ
เออ ทำเป็นทางไหนเดี๋ยวเขาบอกเอาว่ะ
ได้ผมยังอยู่บะ
นี่หรือว่า
อืม เป็นไง เป็นไง
ไห้
เป็นยังไง
เสือห้องไห้ครับ
ต้องให้
ไห้คักคัก
มันเป็นยังไง
ไอ้น้ำแก้ว
เพชร
เพชร
ไข่ไม่
ก็ผิดมุ่นมุ่นไป
ยังบอกเขาขาไม่ไหม
ไม่ไม่
ผม อันนั้นไปเขาจะไปถมน้ำมันหลาย
เพียเพียสดๆเลยแบบบ่ได้ผสมนะ
ไม่ไม่สดๆเลยเนี่ยเนื้อเต้นตับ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 เนี่ย
เขาบอกเขาน่ะ
อืม
อืม
โอ้เขาให้เราได้
เต้นตับตับปันโคโยตี้
เพิ่งที่ยังเต้นบ่ซ้ำ เนี่ย
ทุกทีได้อยู่กับประหลัดเกียรติ พวกบี้มันมัน
เนื้อบ่ได้แซ่เลย
เอาบ่แจ้วนะบ่แจ้วเนี่ย
สี่สิบบาทนะ
แจ้วขมเลยแจ้วแจ้วดีนะ
ลูกอะ
ผมผมก็เมากันเลย
โมสู้แล้ววะกินก็ไม่ได้กินกับเมาไส้นั่น ดอกกับไม้เพิ่น กูนอนพัก
อ๋อเดี๋ยวตัวจะ
ไปหาหมอไป เดี๋ยวมันบ่เพชรออกมา
กินภัตตาคารกับบ่แซ่บแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
บ่บ่บ่
มันคือแบบนี้บรรยากาศมันได้
เอาเทียบปานนี้คนน้อย
ที่นี่ที่นี่ออกแสงนะ
เนื้อมันสิหวาน
มนุษย์เขาจะทานถึง
เนื้อมันเต้นนะ
แสงอันนี้กิน
มันจะเต้นในปากเราเลยเนื้อมันเต้นนะหวานนุ่ม
เขา
มันเป็นไงอันหอยเต้นในปากเออเนื้อเต้นในปากอะ อันเนื้อเต้นในปากมันเลยผู้ใหญ่
คือกุ้งเต้น
เออคือกุ้งเต้นอ่ะ เป็นไง
จุนี่จุจุ
เป็นไง
สุดยอดเลย
แซ่บเนาะ
จานมันนะเดี๋ยวนี้จานมันนะ
ไป เอาไว้ก็ตอนนี้ ถ้าบ่เป็นปอบก็เป็นแสงน่ะมันนี่
ออกแสงพี่น้องเอ้ยคำบอกเป็นปอกเลย
ครับเนี่ย
สดพี่น้องมึงสดในเบิ้ง
เรากินไม่ได้ป่ะนี่
สด
เราก็ลงมาได้แล้วป่ะ
มัน
เอาเทียบใส่น้ำเอาเทียบใส่น้ำ
กระเทียมใส่
ของมันตกหำเฮ็ดนกกบเนาะมึงใส่ผงหลายคนทำเลย แก้ววุ้นเนี่ยใส่หลายตั้งกระโจกระโจก
นี่บ่นอก
แบบนี้ว่าคือรอดตะเพ่งได้บ่นี่ ตอนกินอยู่ก็บ่ต้องกินฮอดเราดอก
กินเบิดแล้วคือรอดบ่
อย่าอย่าลำอุ่น
เอาแล้ว
เบิดอิ่มแล้วคือฮอดอาเอ้ยอาเอ้ยบัดนี้อา เอ้ยกันกันอันนี้คำนี้กันเป็นอาคอยเบิ่งเด้อให้อาคอยเบิ่งเลยเด้อ
มองไปตาเพ่งนะครับ
มองไปตาเพ่งคำนี้นะ มองไปตาเพ่งคำนี้
กินเพื่อเพื่อน
บางร้านกินเพื่อแล้วอา
ห้าจุด
อืม
วันนี้
อันนี้เครื่องที่สอง
โอ้ตัวก่อนแจ้พอดีเด้มันคนมาคนมาต้อง
นอนจริง
ร้อนนี่ผมเลยหากินของเปรี้ยวเลยโอ้หากินของเปรี้ยว
นี่ย่างครับ
แก้เพชรน่ะหาหาของ
โอ้ยอ่อน
สามมีดสิเป็นปู
ๆอ๋อ เด็กเมื่อนี้
สิงโตสิงโต
สัมภาษณ์ถามนะครับพี่สิงโตซอยจูเป็นอะไรครับพี่พี่สิงโต ก้อยเลยก้อยเลย
สุดยอด